อ่าแล้วใครเป็นเด็กดื้อต้องโดนฟาดไหม และนั่งเนี่ยพี่ยูบอกกี่ครั้งว่าไม่ให้นั่งทับขานั่งสวยๆเหยียดขาตรงๆโอเค พี่ยูโชว์พี่ยูโชว์ทีหนึ่งได้ไหม อ่าโอเคนะแล้วอย่าเพิ่งทำของพี่ยูนะ มาให้พี่ยูก่อนพี่จะโชว์เมียแล้วเมียไม่ใช่เดี๋ยวเมียค่อยโชว์สลับกันสิ นั่นไงไปไปเก็บ อืมอ๋อใช่เมียทำแบบนั้นถูกต้องค่ะถูกแล้วอ่ะมาเมียเก็บยังไงคะ หยิบหยิบอันบนแล้วเสียบลงเก็บ no เมียจะเป็นคำกับข้าวไปแล้ว
นี่พามิก้าไปบุ้งบุ้งใช่ไหม
นั่นไง
มิก้าก็อยาก
มีบ้านเรามีลิงนะมามีรู้ไหมคะ เมียคะ มามีจับไม้อยู่นะหนึ่ง สอง สามระวังตกนะคะสี่ ลงผสมแล้วนะเมียคะเฮ้ยพี่กับมามีเล่นอะไรกันฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล นะพี่ยูฟังมามีมามีพูดแล้วพี่ยูฟังอย่างเงี้ย
พี่พี่ปีไม่ปีนพี่พี่ปีนก็พังอ่ะลูก
แต่พี่การลองพี่ยูฟังหน่อย Oh MacDonald had a farm E I E I O Oh MacDonald had a farm มิก้าต้องเป็นคนร้องพี่ยูเป็นคนฟัง ไหนมิก้าร้อง Oh MacDonald อย่าดึงอ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ย โอ้ย
อ่ะอ่ะ อ่ะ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  อ่ะแป๊บนึงมันติดขาลูก ขาดเลย ขาดแล้ว มันหลุดแล้วเมื่อกี้หนูดึงแรงไงลูก โอ้ย เจ็บเลย อันนี้ผ้าใครลูก อ้าวมีย่าไม่เก็บอันเนี้ยคะ มีย่าค่ะมีย่าไม่เก็บอันเนี้ยค่ะ อ่า ได้เลยเนาะ ผมผมมีก้าผมมีย่าเลยมีมีย่า ผมเลยผมผมผม แล้วทำไมต้องไปนอนตรงเนี้ยลูก หนูไม่ขึ้นไปนอนเตียง ไม่เจ็บหัวแล้วลูก หนาว หนาวแล้วลูก แล้วทำไมหนูต้องมานอนพื้นลูกไม่ต้องถ่ายลูก ห่อเกี้ยวไปเลยห่อเกี้ยวไปเลยเอาให้เหมือนแบบเบาะเลยใช่ไหมให้เหมือนแบบเบาะเลยใช่ไหม หนาวหนาวหนูก็ <laughs> แล้วหนูจะถ่ายตัวไม่ต้องถ่ายลูก ไม่ต้องถ่าย เดี๋ยว ไม่ต้องถ่าย